สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ มีคนแอบหึงคุณอยู่ในตอนนี้เวลานี้ เขาเป็นใคร เขาแอบหึงคุณอยู่ในตอนนี้ เขาเป็นใคร เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน คนที่ เป็นพลังงานที่ คุณกับเขาคบกัน คนที่เขาจะขอคุณแต่งงานขอมั่นหมาย เขาจะพัฒนาความรักไปกับคุณ คุณรักเขา เขารักคุณ น่ะเพราะขอแต่งงานขอมั่นหมายอ่ะ เขาเลยคนที่คุณกับเขาคุยกันอยู่ พัฒนาความรักไปด้วยกัน ความทรงจำ เขาไม่เคยลืมคุณ คุณอยู่ในความทรงจำของเขาเนี่ย เขาส่องมองคุณอยู่ เป็นพลังงานถ้ามองดูตัวเขาแล้ว เขา จะขอคุณแต่งงาน และเขาต้องการที่จะคบกับคุณ ถ้าเป็นมองดูแล้วบางคนบางท่าน เพราะ คุณอยู่ในความทรงจำเขาน่ะ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาจะมาพัฒนาความรักไปกับคุณ จะคบกับคุณ หรือบางคนบางท่านก็เป็นคนที่ ขอแต่งงานน่ะ ขอมั่นหมายอ่ะ ถึงขั้นขอแต่งงาน ทำร้าย แอบหึงคุณ นิ่ง ไม่พูด แอบอะ นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ อยากพูดอยากบอกคุณมากในตอนนี้ แต่ก็อดทนรอเวลาที่เหมาะสมก่อน ทีเดียวไม่พอ เนี่ยหึงคุณอยากกอดคุณ แล้วเขาแอบ เขาไม่เคยลืมคุณ แล้วเป็นคน มีพลังงานการทำร้าย ในอดีต มองดูแล้วถ้าเขา เป็นคนที่เขามีอดีตที่เคยผิดหวังเสียใจกับความรัก ไม่สมหวังอะ เขาทำให้เขานิ่ง ค่อยคิด ค่อย หึงคุณ รักคุณ แต่ไม่บอกอะ คุณก็ไม่รู้ หรือบางคนบางท่าน อดีตที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน มีเงาของอุปสรรคปัญหาอะ เพราะเขาไม่เคยลืมคุณอะยังมีอดีตที่เจ็บที่ผิดหวังเสียใจ หรือเคยทำร้ายคุณ ด้วยคำพูดการทำร้ายยังมีเงาของปัญหา ถ้าเป็นมองดูแล้วเป็นคนที่ เขาไม่เคยทำร้ายคุณ เขาก็มีอดีตของเขาเองอะถ้าเป็นเพราะเขาอะเป็นคนที่คุณกับเขารู้จักกัน ขอมั่นหมายขอแต่งงาน ดูเขานิ่งอะ แล้วอย่างไรเขาจะทำอย่างไร เพราะตอนนี้เขาหึงคุณอยากกอดคุณคิดถึงอดีตเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ที่ดีๆ แล้วก็ที่มีอุปสรรคปัญหาที่ผ่านมา เขาได้แต่ส่องมองคุณอะ แล้วก็ไม่เคยลืมคุณ เขาต้องการที่อยากจะคบกับคุณ บางคนบางท่านก็จะมาขอมั่นหมายขอแต่งงานกับคุณหึงคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะแต่งงานด้วยอะ คุกคาม วิตกกังวลนะ หึงคุณ วิตกกังวลอะ รักในโลกเสมือน แล้วก็ไม่เคยลืมคุณ คนที่อยู่ไกลอยู่ห่าง รักที่ยังไม่เป็นจริงอยู่ในฝัน หึงคุณไกลห่าง ส่องมองคุณแล้วก็แอบหึงคุณ โดยที่คุณไม่รู้ ไม่เคยลืมคุณ มีคนที่เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนไกล เขามีอดีตที่เจ็บ หรือไม่คุณกับเขามีอดีตที่ไม่เข้าใจกัน อดีตที่ ผิดหวังเสียใจยังมีเงาของปัญหา มีอุปสรรคปัญหา เพราะเนี่ยคุกคามความวิตกกังวล คนที่ทำให้คุณวิตกกังวลวุ่นวายใจเพราะเขาเนี่ยแหละ ตอนนี้เขาแอบหึงคุณวุ่นวายวิตกกังวล อยากโทรหา ขอมั่นหมายขอแต่งงาน แต่นิ่ง มีพลังงานของการยับยั้งชั่งใจ ไม่บังเอิญคุณกับเขาได้มาพบเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นพรหมลิขิตที่ได้มาพบมาเจอกัน คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ หึงคุณ แต่มีอดีตที่ผิดหวังเสียใจอะเพราะเนี่ยคู่กับไพ่ของอุปสรรคปัญหา กตเวที เขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณนะ ตอบแทนที่คุณดีกับเขา ในอดีตที่ผ่านมา แตกต่างกัน คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลห่าง มีความแตกต่าง หึงคุณ แล้วเขาว่าคุณอ่ะ เขาจะมาเติมเต็มสิ่งที่คุณขาดไป แล้วเขาว่าคุณอ่ะเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดไป ในความแตกต่างมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ไกลห่าง แล้วก็แอบหึงคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน ดูเขาอยากกอดคุณ แล้วเป็นคนที่ถ้ามองดูอีกด้าน มีการคุกคามอะทำให้คุณวิตกกังวลวุ่นวายใจ เพราะเขา แต่เขาหึงคุณ แล้วเขาวุ่นวายวิตกกังวลใจอะอยากคบกับคุณ อยากพูดอยากคุยอยากบอกให้คุณรู้ เขาอยากคบ อยากพัฒนาความรักไปกับคุณ อยากคบกับคุณ หรือบางคนบางท่านเขาจะขอแต่งงานขอมั่นหมายกับคุณอะแล้วเขาแอบหึง หึงแล้วก็ไม่พูดอะยับยั้งชั่งใจ ใต้สำรับว่าอย่างไร เนี่ยแอบหึง มีมาคุม ไม่อยากให้คุณมองใคร ไม่อยากให้ใครมองคุณ หึงคุณ อยากกอดคุณ แล้วตัวเขาเอง เขาจะบอกคุณก็ไม่บอกนะ ไม่เคยลืม พลังงานที่ไม่เคยลืม คุณอยู่ในความทรงจำ ความรัก แล้วเป็นคนที่คุณก็ไม่เคยลืมเขานะ ถ้ามองดูพลังงานของคุณอะคุณรักเขา คนที่เขาคบกับคุณ แต่ไกลห่าง คู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ เรามาดูพลังงานตัวเขาเป็นอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา เขาคิดอย่างไรกับความรักจะทำอย่างไร ความรักเขา มีเสน่ห์ พระแม่อุมา เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวย มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง จะก้าวไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา พัฒนาปรับปรุงตัวเขาเองอยู่ตลอดเวลา มุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้า พลังอำนาจที่มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง แตกต่างกัน เนี่ยคุณกับเขาไกลห่างแตกต่างกัน แอบหึง แล้วก็นิ่งเงียบไปแล้ว คุณนิ่งเขานิ่ง จบไกลห่าง จากกัน เหมือนเป็นคู่กันไม่ได้นะ มีความแตกต่างมาก เป็นคู่กันไม่ได้ เขาแอบหึงคุณ โดยที่คุณไม่รู้ เขาหึงอยู่นิ่งๆ เป็นความแตกต่าง เทพอังคาร เขาไม่ยอมแพ้นะเนี่ย เขาจะเอาชนะอุปสรรคขวางหนาม ต่อสู้ฝ่าฟัน ให้ความรักนี้สมหวัง พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหา แล้วเขาก็นิ่ง คิดตึกตองใคร่ครวญ คิดหาทางออก แต่เขาเป็นคนที่มีพลังจิตที่เข้มแข็งอะ ไปแรกมาก็เข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา กำลังคิดหาทางออก ตึกตองไข่ควร พินิจพิจารณา เป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก หึงคุณแต่ก็เก็บไว้ในใจอะเนี่ย อยู่ในใจนิ่ง พลังจิตที่เข้มแข็ง รอเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดที่จะบอกให้คุณรู้ รอดูสถานการณ์ ว่าคุณคิดอย่างไร คุณเป็นอย่างไร แสงสว่าง เริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีทางออกได้ เพราะเขากำลังคิดตึกตองไขควรค้นหาทางออก ว่าความรักนี้จะทำอย่างไร แต่เขาเป็นคนดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ เป็นคนที่เอาใจใส่คนรัก คนรอบข้างอะ มีความอลุ่มอล่วย ห่วงใยคนรอบข้าง ห่วงใยคนที่เขารักที่เขาคบ แต่อีกอย่างเขาไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพ หรือเขาว่าคุณน่ะไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพ หรือตัวเขาเองอะ เขาจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีทางออกได้ มีแสงสว่าง เขาหึงคุณ ซับซ้อน พญาครุฑกับนางกากี เนี่ย ความซับซ้อน รักซ้อน ปัญหาซับซ้อน เหนื่อยกับความรัก ต้องการหาทางออกที่รวดเร็ว ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบก่อน เพื่อแก้ไขอุปสรรคปัญหา หึง หึงหวงห่วง อีกใบ คาดไม่ถึง สมหวังแบบคาดไม่ถึง เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงนะ เขาแอบหึงคุณอะเพราะคุณกับเขาแตกต่างกัน แล้วเขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึง คุณจะพบรักกับเขาแบบคาดไม่ถึง เพราะใบนี้พูดถึงการคาดไม่ถึงใบสรุปแหละ สมหวังแบบคาดไม่ถึง เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง แล้วเขาจะนำรักที่ดีมาให้ ที่เหมือนเป็นไปไม่ได้อะในความไกลความห่างความแตกต่าง มีอุปสรรคปัญหาบางคนบางท่านนิ่งเงียบจบ แต่เขาก็ยังรักแอบหึงเดี๋ยวเขานิ่งเขาไม่ยอมแพ้แต่อุปสรรคปัญหาอันใบนี้ก็พูดถึงการติดต่อสื่อสารเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่แล้วการยอมรับ ในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำแล้วเขาอดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณไม่คุณก็เขาอดทนกับเขาได้นะจะเป็นคู่อยู่ด้วยกัน นะเมื่อมีอุปสรรคปัญหาความซับซ้อน รักซ้อนความซับซ้อนอะรักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบแล้วก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึง นำรักที่ดีมาให้คุณแบบคาดไม่ถึง เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยเนี่ย ว่าจะรักกันได้แต่เขาแอบหึงคุณอยู่ แล้วเขาก็จะว่าสมหวังแบบคาดไม่ถึงมาให้คุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข3หมายเลข34หมายเลข3หมายเลข6หมายเลข1หมายเลข23หมายเลข16หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดปีมะเสงหรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดปีขาน เขาดูหล่อดูสวยเขาว่าคุณหล่อคุณสวยคนมีเสน่ห์ เป็นความรักที่ นิ่งอ่ะเพราะตัวเขาเองดูนิ่ง คิด ตึกตองใครควร ค้นหาทางออก แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขา แอบหึงคุณอยู่ในตอนนี้ แอบ แล้วเขาก็นิ่งเหมือนในหัวข้อ นิ่งเงียบ หึงหวงห่วงคุณ แต่เขาจะเอาชนะใจคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน เหมือนรักเขาอะว่าคุณคือคนในฝัน นิ่ง เขาไม่บอก รักคุณ หึงคุณ คุณก็นิ่งนะ นางสีดา ความรักคุณ ดูคุณก็นิ่ง อ่านเดาใจได้ยาก คุณรอคอย คุณมีคนที่คุณรอคอยเขาอยู่ เขารอคอยคุณ เพราะนางสีดา กว่าจะสมหวังมีอุปสรรคมากมายในความรักของคุณ คนที่คุณรักเขารักคุณ คุณรักเขา มีคนที่ เนี่ยแอบหึงคุณ แต่คุณจะสมหวังนะ แต่ต้องผ่านอุปสรรคขวางหนามมากมายก่อน แล้วคุณจะพบเจอคู่ที่ดีที่จะสมหวังหรือคนที่คุณรอเขาอยู่ รอคอย คุณกับเขา ถ้าไม่ใช่คนที่คุณรอ มีคนรอ คุณก็มีคนที่คุณรัก คุณคบแต่ไม่เข้าใจกันเนี่ย เพราะใบเนี้ยนางสีดา มีอุปสรรคขวางหนามมากมาย ในความรักของคุณกับคนที่คุณรัก คุณคบ อุปสรรคกว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคกว่าจะ ได้พบเจอกว่าจะ แต่ในที่สุดก็สมหวัง แล้วคุณก็ดูหล่อดูสวยเป็นคนที่มีเสน่ห์ เทพสุข ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก พบรัก คุณจะมีความรักอ่ะ มีความสุขความสมหวัง เพราะเทพสุขคือความสุขความสำเร็จสมหวังที่คุณคิด คุณมีเสน่ห์ดูหล่อดูสวย พลังนี้ก็มีเสน่ห์ พระเทพสุข มีความ เหมือนพูดอะ คำพูด ใครอยู่ไกลแล้ว มีรสนิยมที่ดีอะ ตัวคุณเอง เฉลียวฉลาด หาเหตุผลที่ดีมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก พระ รามแผงสอน คุณมีเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายในความรัก คนรัก อยู่ที่คุณตัดสินใจ คุณเลือก คบคนรัก ความรัก รอให้แน่ใจ ให้มั่นใจ แอบหึงคุณ คุณมีเสน่ห์ นะเพราะใบนี้พูดถึงคุณเป็นคนที่ ต้องการปรารถนาความรักที่มั่นคง ครอบครัวที่อบอุ่น คุณเรียนรู้จากคนรอบข้าง แล้วคุณจะคบกับใครต้องใช้เวลาก่อน เวลาในการคบกัน ปรับความเข้าใจกัน หรือเขาจะเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณทำให้คุณน่ะรอให้แน่ใจมั่นใจคุณถึงจะรัก ตัดสินใจในความรักแต่ไม่ว่าอย่างไร เมื่อคุณคิดตัดสินใจแล้วคือความสำเร็จสมหวัง ดังที่คุณคิด แล้วคุณมีความอดทนน่ะ อดทนจนกว่าจะสมหวัง ทศกัณฐ์ออกรบ ผิดหวังเสียใจ ความวิตกกังวลที่คุณต้องเผชิญ อย่างไรอะ พระทักษะ มีคนที่เขาแอบหึงคุณ แอบรักคุณ แต่เป็นความรักที่ เดี๋ยวอย่างไร แต่คุณก็จะสมหวังนะ เนี่ย สัจธรรมอะ หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่แน่นอน พระพาย คาดหวังกับความรักไว้สูง และสมบูรณ์แบบรอคอยคนที่ใช่ เขาแอบหึงคุณ แต่พลังงานของเขาอะ มุ่งมั่นของคุณอะเหมือนดูนิ่งๆ แต่คุณพลังงานไพ่บอกตัวคุณเองมีความอดทน คุณอดทน นะในชีวิตคุณอดทนรอคอยความรักคุณปรารถนา นะ ในชีวิตต้องประสบผลสำเร็จไว้สูง ไว้มาก หรือมองอีกด้านคุณมีความคิดสุดโต่งกับเรื่องความรัก บางคนบางท่านก็เหมือนอยู่เป็นโสด มีความสุขกับความเป็นโสด ไม่สนใจใคร ไม่มีโลกส่วนตัว คุณมีโลกส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมา ยุ่งเกี่ยว วุ่นวาย วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตความเป็นตัวของตัวคุณเอง แล้วคุณไม่ชอบ ยุ่งวุ่นวายเรื่องของคนอื่น แล้วอีกด้านหนึ่ง บางคนบางท่าน คุณอะมีความรัก ชอบคบไปเรื่อยๆอะ คบจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ จนกว่าจะเจอคนได้ดังที่คุณคิด เพราะคุณเหมือน ความรักคุณอะดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ แล้วคุณคาดหวังกับความรัก ปรารถนาคนรักที่ดี ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น คุณทำ แล้วอดทนอ่อนผ่อนตามกับคุณได้อะ นะ ห้วงแห่งความรัก มีความรัก รักที่คุณเลือก เลือกจนกว่าจะเจอคนที่ใช่ แล้วมองอีกด้านเหมือนคุณเจ้าชู้ แต่ไม่เจ้าชู้ เพราะคุณต้องการคนที่ดี ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการอะ คุณปรารถนา รอให้แน่ใจ มั่นใจอะ เลือก แล้วคุณจะคบกับใครก็ใช้เวลา ให้แน่ใจ ให้มั่นใจ แต่ไม่ว่าคุณจะคิดตัดสินใจเรื่องความรักอะ หรือชีวิตคุณอะ มีเป้าหมายในชีวิต นะ เมื่อคุณคิดตัดสินใจละ บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด หรือคนที่คุณรอ คนที่คุณปรารถนา ที่คุณคาดหวังไว้สูงและสมบูรณ์แบบรอคอยอยู่ ก็จะสมหวัง ทุกคนที่คุณคาดหวังกับเขา รอให้เขาได้ดังที่คุณคิด แล้วเขาก็จะมาปรับตัวเข้าหาคุณ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ปรับตัวเข้าหา กับคุณได้อะ แต่ทุกอย่างอยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่ความรักนี้ พระทักษะ มีอุปสรรคขวากหนามให้แก้ไข หรือคุณเป็นคนที่คุณอ้อนวอนร้องขอให้ความรักนี้สมหวัง แต่คุณด้วยความอดทนของคุณนะ โชคชะตาดีๆ ก็หมุนเวียนเข้ามา ความรักที่ดีเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณเข้าใจชีวิต เพราะสัจธรรมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ มีทุกข์แล้วทำให้คุณปล่อยวาง เข้าใจในความรักชีวิต ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีทุกข์มีสุข มีดีมีร้าย หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง หรืออยู่แบบพอเพียง รักด้วยเหตุผล รักด้วยเมตตา ก็จะมีความสุขกับความรัก กับคนที่คุณรัก พบกับความสุข เพราะวันนี้พูดถึงความสุข แล้วคุณก็จะสมหวังนางสีดา ในที่สุดก็จะสมหวัง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข10 หมายเลข6 หมายเลข1 หมายเลข30 หมายเลข8 หมายเลข36 หมายเลข5 หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดปีมะแม หรือไม่ก็เกิดราศีธนู หรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน มีคนที่เขาแอบหึงคุณ โดยที่คุณไม่รู้ เพราะเขาก็นิ่ง แล้วคุณก็เจ็บ แล้วคุณวุ่นวายวิตกกังวลน่ะ เพราะทศกัณฐ์ออกรบด้วยความดื้อรั้น พลัดพรากไกลห่าง เหมือนคุณถูกทำร้ายจิตใจอ่ะ ให้เจ็บ เสียใจ ในความ ตัดสินใจด้วยความรอบคอบอ่ะ จะคิดจะตัดสินใจเรื่องความรัก เพราะวันนี้พูดถึงความเจ็บ ความดื้อรั้น อุปสรรคขวางหนาม มองไม่เห็นแสงสว่างว่าจะสมหวังได้ แต่คุณจะสมหวัง ห้วงแห่งความรัก ความสุข เรามาดูว่า แต่ความรักคุณเนี่ย ใบนี้ก็พูดถึงความสุขนะ สมหวัง คู่ที่มีฐานะ ทัศนคติที่ดีอ่ะ มาดูแลคุณ ช่วยเหลือคุณ โดยเฉพาะคนที่เลยวัยทำงานไปแล้วนะ ตอนนี้ เจอคู่ที่ดี หรือเขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ คนที่ดี หรือคนที่เขาแอบหึงคุณอยู่อ่ะ เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขา หรือไม่ก็ดูอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจจะเจอคู่ที่ดีเข้ามา ถ้าช่วงอยู่ณตอนนี้คุณ อยู่ในช่วงวัยรุ่น ความรักนี้ต้องรอบคอบอ่ะ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข ตัดสินใจ เพราะคุณอ่ะมีความ กับคนรัก ถ้าคบกับใครก็มีความหึง หวง ห่วง คุยกันคนละเรื่องอ่ะ ก็จะ เข้าใจ ก็จะสมหวัง เมื่อคุณเข้าใจแล้ว โดยไม่หึง แล้วมองอีกด้านคุณก็หึงหวงเขาเหมือนกันน่ะ แอบหึงคุณ คุณหึงเขา น่ะ ต้องปรับตัว ปรับ ความเข้าใจกัน เพราะพระพายอ่ะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ แล้วเรามาดูว่า จักรวาลจะบอกว่าอย่างไร มีคนที่เขาแอบหึงคุณ แต่ความรักคุณอยู่ที่คุณตัดสินใจ พระรามแผงสอน เป้าหมายในชีวิตคนรัก เกิดขึ้นในอนาคตที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ เพราะตอนนี้ได้เป็น นางสีดา กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง แต่ในที่สุดก็จะสมหวัง แต่ใช้เวลา มีอุปสรรคมากมายก่อน การทำความสะอาดชำระล้างจิตใจและจิตวิญญาณขจัดพลังงานด้านลบ ให้คุณขจัดพลังงานด้านลบ พบกับแสงสว่างความสดใสชีวิตที่สดใสสวยงาม ความกล้าหาญ ความกล้าอยู่ภายในตัวคุณเอง คุณมีพลังที่จะเอาชนะทุกสิ่งได้เนี่ย อยู่ที่คุณตัดสินใจเอาชนะทุกสิ่ง มองการไกล สายตาที่แหลมคมกว้างไกลอะด้วยเป็นอิสระแล้วคุณมีความกล้าหาญ คุณจะมองเห็นความรักที่สดใสสวยงาม มองเห็นตัดสินใจที่ดี และปรับความเข้าใจกันได้อยู่ที่คุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ